สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านตาลหมู่ที่ 12 ตำบลโคกสีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ หมู่ 12 วันนี้จัดบุญนะครับ ประเพณีบุญข้าวจี่นะครับ เป็นว่าบุญข้าวจี่ใหญ่นะครับ บ้านตาลหมู่ที่ 12 ก็จะมีคำขวัญนะครับนี่ครับ วัดตาลนิมิตคู่บ้านงานประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ มีผ้าไหมแสนสวย ช่วยเศรษฐกิจงานยกบ้านนะครับ เก็บผักหวาน เก็บเห็ดดอนม่วงเท่า เอาบุญออกพรรษา ชาวประชาสุขสันต์อยู่กันอย่างพอเพียงนี่ครับ เป็นคำขวัญของบ้านตาลหมู่ที่ 12 นะครับนี่ของที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหลังนะก็ จะเรียกว่าจับสอยดาวผู้ที่มาร่วมบุญนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงบ้านตาลหมู่ที่ 12 ตำบลโคกสีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ก็มาร่วมบุญได้นะครับ นี่ นี่ครับก็กำลังเตรียมงานกันนะครับท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับร่วมงานได้ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านก็ลุยเต็มที่นะครับ ทำงานแบบงบประมาณจำกัดนะครับ กำลังเริ่มตกแต่งสถานที่นะครับ นี่ครับก็กำลังร่วมใจร่วมแรงสามัคคีนะครับประดับเป้แต่งนะครับ
จับธรรมดา
เรียกว่าแสดงให้เห็นถึงประเพณีแล้วก็วัฒนธรรม สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ จะทำนาทุกครั้งต้องนี่แหละครับ นี่ครับ ผ้าที่จะมาแต่งก็ต้อง ลงทุนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับด้วยงบประมาณที่จำกัดนะครับกำลังแต่งผ้าให้สวยงาม มาเรียกประดับต้นทองกวาวนะครับ กำลังร่วมแรงร่วมใจกัน
นอกจากคู่เท่านั้น
งานข้าวจี่ใหญ่นะครับ เรียกว่าข้าวจี่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีที่นี่ที่เดียว
โอ้ปัจจุบันหน่อยก็มี
นี่ ข้าวจี่ใหญ่นะครับ
โอ้
จากบุญข้าวจี่ประจำปีนะครับท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับเนี่ย
นี่คลิปแบบ 5 โลไปจากไป ที่ขึ้น
อันนี้ครับกำลังแต่งประดับยนต์ครับผูกผ้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเห็นภาพที่สมบูรณ์นะครับวันนี้เราก็ดู กำลังผูกผ้าแต่ง นะครับวัตถุดิบที่มาทำข้าวจี่นะครับ ก็ยังเรียกว่า มีผู้ร่วมบุญเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอจบ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนที่ จัดบุญครั้งนี้นะครับเรื่องงบประมาณที่จำกัดนะครับ นี่ครับต้นทองกวาวนะครับมาประดับ เฮโลได้สวยงามนะครับ เป็นไม้ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับหน้าแล้งจะมีดอกนะครับเรียกว่าทองกวาวนะครับภาษาไทยภาษาอีสานเรียกดอกจานนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ